กรี๊ดดัง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเลย
เดี๋ยวแหละเจอแขกดีใจเลยนะ
เลี้ยงกันไม่เลิก
เมียน้อยคุยเหรอแม่ต้มหลังแล้วเหรอ ต้มเลยเนี่ยต้มเลยกินเลยกินเลยเปิด
อ่ะ ถ่ายดีๆนะ
ดาดันฟักหลุดแล้ว ฟักหม้อกระทะ
โอ้ย ทำอะไรครับเนี่ยทำอะไรมองอะไรครับ
วันนี้จะฉลองวันเกิดอีกรอบนึงค่ะ เค้กยังไม่หมด
เค้กยังไม่หมดนะ
เดี๋ยว
โอ้โห เอาเรื่อง โอ้
ถ่ายดีๆถ่าย
นี่ครับนี่ดูครับนี่ดู
อันนี้ถ่ายวิดีโอหรือไอ้เปิด
ถ่ายวิดีโอเหรอถ่ายดีๆนะ
โอ้ยเมื่อยมือ
ใส่ผักเยอะนะเปื่อยเยอะ
วันนี้คือเลี้ยงเนื่องในวันอะไร
วันนี้ยาน้อยได้แจกได้
เฉลย
วันนี้ได้น้อย
เป็นแจกเป็นสายเปย์เหรอ
แจกนี่เลี้ยง
เออสองมาแล้วนี่
อะไรล่ะ
อ่ะ
แจก
เดี๋ยวบอกก่อนวันนี้เลี้ยงเนื่องในวันอะไร
แจกซองเข้าไป
เฉลยหน่อยดิ
แล้ววะ
วันอะไรเนี่ย
วันเกิดไปเหรอ
วันเกิดใคร
ฮะ วันเกิดใครวันเกิดปู่หรือเกิดไป
ปู่มั้ง
วันเกิดปู่
ปู่วัด
ปู่ทวดปู่ทวด
อีกครั้งเหรอ
อีกครั้ง ซ่อมซ่อม
ทำไมมันเกิดปู่ทวดบ่อยอย่างวะ เกิดปู่ทวดได้ไหม
ใช่ ซ่อมซ่อมซ่อมให้ปู่วัด
ซ้อมซ้อมซ้อม
เมื่อวานปู่วัดไม่อยู่
ไม่ได้อยู่วันนี้ก็เลยฉลอง
ไปไหน
นอนแมบ
ยังไม่รู้
โอ้
วัดยังไม่รู้
โอ้รอดนะครับ
กินบ้าน เมื่อคืนเลิกตี 3
ว่าใช่ไหม
มานั่งกินไก่สุกอยู่นี่อีกบ่าย 2ถึงเลิก
โอ้ยว่าใช่ไหม
เออ
วัดไม่มีแรงลุกเราจะลุกก็เที่ยงคืน แอลกอฮอล์สักนิดไหม ฮะ
วันเกิดปู่อีกรอบนะ วันเกิดปู่อีกรอบ
จางๆก็ได้
ซูมครับซูมไปที่ย่าเล็กนะครับซูม ย่ามุมนั้น
เมื่อวานนี้เราพลาดเลยวันนี้เราต้องจัดใหม่เมื่อวานนี้เราพลาดทอง
ย่ามุมนั้นมาสวย
อันนี้อะไรนะอ๋อ
มันเห็นทุกมุมเลย
วันเกิดซ่อม
ซ่อม
เมื่อกี้
มา
ซูมไม่หันย่าเล็กตลอดเลยซูมใกล้ๆเลยอะ ซูมหาย่าเล็ก
โอ้ย่าหุ่นไม่ดีอย่าไปย่าออก
อย่าซูมเยอะต้องซูมไกลๆ
ซูมเยอะ
ใช่
ถ้าซูมเยอะ
เน่ซูมพ่อซูม
อาตัดให้ตาม
ดูหน้าพ่อดิ
อะไรนะ คอรอคอแปลว่าอะไร ถามอาจารย์สิคิดไม่ออกจะบอกให้ถามอาจารย์
อ๋อเราลงพอที่ลุงตู่จ้างใช่ไหม
เหรอเออ นักเรียนยังรู้เลยไหมนักเรียนหัวไวแล้วเนี่ย
รอแปลว่าอะไร
ย่า
งั้นจะได้คะแนนดีได้ไงอะ
ย่า เออ
นั่งถ่าย
ลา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  ลงตัวสิไปน้องใครของที่คอ
อันนี้น้ำจิ้มใช่ไหมพี่เล็ก
ใช่ ลองเอานี่ดิอร่อยเหมือนกัน
น้ำจิ้มก็มีนะในตู้เย็น
อันนี้น้ำจิ้มสดอันเนี้ย
อันนี้จิ้มสด
กุ๊กกิ๊กเขาขายดีน้ำจิ้มเขาอร่อย
จิ้มอร่อย
อันนี้เขาทำไว้กองคืนเลยพี่นาง ทำใส่ถุงใส่ถุงแพ็คแพ็คได้เลย
ถ่ายถึงไหนแล้วเนี่ย
ย่า
น้อยนี่
ตัดตอนที่หนูกัน
ทำเปื่อยๆ
นั้นตัดไปก่อนไอ้นั้นไปตัดไปก่อน
ถือถ่ายเองก็ได้ไม่กิน
นั่งเรียงเลยกินให้หมดอันเนี้ย กินไม่หมดไม่เลิก
สูงไปที่ปูครับว่าจะเมาไหม
กินสุกี้ก่อนก็ได้นะ ไม่สั่ง
จะลงหรือจะไง ไม่นั่นเนี่ย
มานี่มา มานั่งนี่ไหม
นี่หนูจะนั่งนี้นี่ ที่หนู
เอาที่หนูเหรอ
พักมานี่
อันนี้คนสายเปย์นะ
สายเปย์อันนี้คนสายเปย์อันนี้คนสายเปย์ อันนี้พวกเราพวกคอยรับ
สายเปย์
คนสายเปย์ไม่เอานะของ
ซอง ไม่มองเนี่ยสายเปย์ปิดหน้าเลยนะ
สายสกายเลยนะ
กลัวไงสายเปย์กลัวกลัวโดนจ่าย
กลัวคนมาปล้น กลัวคนมาปล้น
กลัวคนมาปล้นกลัวได้จ่าย
มันไม่เห็นข้างหลังเลยเห็นแต่ตรงนั้นตรงนี้
เอาเหรอ
แต่ข้างหลังไม่เห็นเลย
อ่ะ เปลี่ยนไปไหนละ
แค่นี้แหละ6 นาทีแล้ว
อย่าเพิ่ง6 นาทีทำไมแป๊บเดียวเอง
ช่วยหล่อทุกปีเนาะ หดลงหดลงต่อไปก็จะเหลือแค่พวกเรานี่นะ
เดี๋ยวดู ไหนไหน กี่นาที7 นาทีอ่ะปิดปิดปิดอ่ะแค่นี้ก่อนแล้วค่อยเริ่มใหม่
เอาสักประมาณ9 นาที
ยาวไป
นะ
ยาวไป เอาแค่นี้ก่อนตัดก่อนแล้วก็เริ่มใหม่ เดี๋ยวย่าโหลดไม่ได้
น้ำอีกไหมน้อยเอา
โอเค
ตรงนี้ถูกแดงถือคน
ไหมเอาถึงไหม
บ๊ายบาย